สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมกันที่โครงการ ไอดีโอ คิว จุฬาสามย่านนะครับ โครงการติดถนนพระรามสี่ครับ ใกล้แหล่งสถานศึกษาอย่างจุฬาลงกรณ์แล้วก็โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ เดินทางสะดวกปลอดภัยครับ มาดูกันห้องนี้จะเป็นห้องสตูดิโอนะครับ ยี่สิบสอง ตารางเมตรครับ เข้ามาก็จะพบกับโซนครัวนะครับ มีเคาน์เตอร์ครัว เตาไฟฟ้าที่ดูดควัน ไมโครเวฟครับ ตู้เย็นรวมถึงเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าครับ ตรงข้ามกับโซนครัวนั้นก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำเป็นแบบ shower นะครับ มีประตูกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียก ถัดจากครัวและห้องน้ำเข้ามาก็จะเป็นส่วนของโซนห้องนั่งเล่นครับ ก็จะมีทีวีครับ แล้วก็ built-in ตู้ชั้นวางต่างๆ รวมไปถึงโซฟาครับ โซฟาเป็นแบบสองที่นั่งครับห้องนี้ แล้วก็มีที่นั่งสำหรับรับประทานอาหาร หรือจะนั่งทำงานก็ได้ครับโซนนี้ มีตกแต่ง built-in กระจกไว้ ถัดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของโซนของเตียงนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนอนพร้อมฟูกพร้อมครับ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าครับ จะเป็นบานสไลด์นะครับ ไม่กินพื้นที่ ภายในก็ค่อนข้างกว้างครับ มีทั้งที่แขวนแล้วก็ลิ้นชักครับ ถัดมาในส่วนของระเบียงนะครับ ระเบียงห้องนี้ก็สามารถตากผ้าได้ครับ มีพื้นที่ มีราวตากผ้าให้พร้อมครับ ห้องนี้ก็จะเห็นวิวเป็นสวนข้างล่างนะครับ ถนนพระรามสี่ สามย่านมิตรทาวน์โซนนั้นครับ ห้องขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับ ห้องนี้ถือว่าตกแต่ง built-in ค่อนข้างโอเคเลย มีทั้งชั้นวาง มีตู้ต่างๆเยอะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ครบครับ ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้าครับ ถือว่าพร้อมเลยครับห้องนี้ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ระบบรักษาความปลอดภัยประตูนั้นเป็น digital door lock นะครับ แล้วก็เป็นแบบ manual ครับ ล็อกสองชั้น